สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนล ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ระเบียบวาทะศิลป์ออนทัวร์ภาคเหนือนะคะ พบกับน้อง อัพธนากร เจ๋งเป้งบรรณทัศน์ ซีธราทิพย์ แล้วก็น้องเต้ยอภิสิทธิ์นะคะ เด็กใต้นะคะ แม่ฮ้างมหาเสน่ห์นะคะ ดูการวาดลวดลายของน้องเจ๋งเป้งและเต้าอัพกันนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ ถึงฝนจะตกก็ไม่หวั่นนะคะ เด็กๆพร้อมสู้นะคะ ระเบียบวาทะศิลป์ไม่เคยทำให้แม่แม่ เอฟ ซี ผิดหวังนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆทุกคน
สำบายใจไปแจ้งใจไก่ในทุกคุยว่าสุยสุยและชมพลูกับหูเลยเนาะแล้วเย็นถึงเป็นแม่ห้างก็บ่ได้พาคือเขาทอสงการเจ้าคงมันคนถึงเนาะก็เลยนิยม นิยมนิยมที่แสนนิยม ก็เลยอยากลุกอยากลองเขาเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นเจ้าตาคมเป็นอยู่รังสแลกแก้วตาถึงมีอะไรที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา เขาไม่รู้ว่าสาวแม่ห้างอนางมีดาวอีดีอีลีเดือสมประการนับเป็นสิ่งที่พี่ต้องการเพราะอะไรถึงจ้าถึงจ้าถึงจ้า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 ถึงจ้าถึงจ้าถึงจ้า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 น้องใหญ่มาได้คนกระตายสางมันก็พังจากทางมันก็ห่างจากกระต่อได้โนพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างสักแล้ว แม่อยากลุกอยากลองเป็นสองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นต้าตาคงมีเป็นแต่น้องสลัดแก้วตาถึงมีอะไรที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาใดๆเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา เอาขับเอ้ยโอ้ว่าสาวแม่ห้างนางมีดาวอีดีลีเดอร์สมประการนับเป็นสิ่งที่พี่ต้องการเพราะอะไรถึงจ้าถึงจ้าถึงจ้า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 มาถึงจ้าถึงจ้าถึงจ้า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 เมื่อใหญ่มาได้คนกระต่ายสางมันก็พังจากทางมันก็ห่างจากกระตัวได้ดอกเพียงห่วงชีวิตกับแม่ห้างสันแล้ว